สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ นะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 17 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ 2568 วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะ ก็ของงวดที่ผ่านมานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มานะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่รู้สึกว่าจะมาในเลขตารางนะคะพี่ๆ งวดที่แล้วเนาะ แต่สูตรตัววิ่งตัวรูดนะคะ หลุดนะคะพี่ๆ ก็เดี๋ยวมาตามกันเลยนะคะ ของวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดฝากคำเตือน แนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ มีเข้านะคะ มีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่ๆ เวลาที่น้องแอดลงแนวทางนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มต้นอาทิตย์สัปดาห์ใหม่ก็ขอให้แนวทางมาเด้งๆ ปังๆ นะคะพี่ๆ เนาะ ของหวยไทยนะคะพี่ๆ ออก 37 นะคะ แล้วก็ 45 นะคะพี่ๆ เนาะ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะตามมาถึงลาวพัฒนาเนาะ ถ้าไม่มาตรงๆ ก็อาจจะมาแบบเฉียดแต้มเดียวนะคะพี่ๆ ก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยจะตามมาลาวหรือเปล่าเนาะ สูตรน้องแอดวันนี้ก็ยังได้ 4 อยู่นะคะพี่ๆ วันนี้ได้ 4 วันนี้ได้ 4 นะคะ วันนี้ได้ 4 แล้วก็ 4 กับ 5 นะคะพี่ๆ ยังได้ 4 กับ 5 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้นไปที่ 4 ท่านใดชอบนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ขอให้แนวทางนะคะมานะคะ ไม่แน่นะคะ หวยรัฐบาลไทยก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะคะพี่ๆ เขาจะตามมาถึงลาวพัฒนาหรือเปล่าเนาะ ส่วนในตารางนะคะ มี 4 มี 5 มี 7 แล้วก็มี 8 มี 3 มี 9 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น เน้นไปที่ 4 กับ 5 นะคะพี่ๆ 4 กับ 5 นะคะ เน้นไปที่ 45 45 นะคะ แล้วก็ 47 45 47 46 43 นะคะ แล้วก็ 48 นะคะพี่ๆ ถ้าไหนชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามรับชมแนวทางวันนี้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ